สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับชาย Brownie Estate นะครับคลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาคอนโดใจกลางเมืองราคาไม่แพงเหมาะสำหรับอยู่ด้วยหรือว่าจะลงทุนด้วยเนี่ยคอนโดนี้ผมว่าเหมาะเลยครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่คอนโด Rise Condo คอนโดใจกลางเมืองโคราชใกล้กับตัวเดอะมอลล์เลยครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ที่ Rise Condo นะครับอยู่ที่มิตรภาพซอยสี่นะครับห่างจากตัวถนนมิตรภาพเนี่ยแค่ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะแล้วก็ห่างจากตัวเดอะมอลล์เนี่ยไม่ถึงโลนะครับอยู่เยื้องๆกับทางเข้าของตัวโลตัสเลยนะครับที่คอนโดนี้เนี่ยเป็นคอนโด low rise ทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับทั้งหมด หกสิบแปด ห้องนะครับซึ่งส่วนกลางเนี่ยผมว่าเขามาให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับก็จะมีสระว่ายน้ำ Infinity Edge Pool นะสระว่ายน้ำจะถูกยกสูงมาอยู่ที่ชั้นสองนะครับซึ่งคุณสามารถเดินจากล็อบบี้ขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็ข้างสระว่ายน้ำเนี่ยที่คุณเห็นตรงด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวฟิตเนสให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในฟิตเนสนะครับฟิตเนสเนี่ยเขาจะเป็น double volume นะด้านล่างจะเป็นฟิตเนสส่วนด้านบนเนี่ยเขาจะเป็น co-working space นะครับซึ่งโถงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนผมว่าประมาณสัก หกถึงเจ็ด เมตรได้นะครับโดยที่การที่เชื่อมขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาจะมีบันไดวนเดินขึ้นไปด้านบนนะส่วนเครื่องวิ่งต่างๆก็จะมีลู่วิ่งให้สองลู่นะครับก็จะมีของ Technogym มี เครื่องปั่นจักรยาน spin นะครับแล้วก็มีพวกเดิน step ต่างๆนะแล้วก็จะมีพวกด้านนี้อยู่ด้วยนะครับพวกดัมเบลต่างๆนะซึ่งห้องนี้เนี่ยคุณสามารถอาจจะจ้างเทรนเนอร์มา train คุณที่นี่ก็ได้หรือว่ามาเปิดวิดีโอเปิด YouTube เต้นหรือว่าซ้อมเต้นหรือให้ลูกคุณน่ะส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นมาอยู่หรือมาเช่ามากกว่านะเพราะว่ามันใกล้กับสถานศึกษาเยอะนะครับอาจจะให้ข้างบนเนี่ยอาจจะมาติวหนังสือกับครูหรือกับเพื่อนข้างบนนี้ก็ได้ข้างล่างนี้ก็เอาไว้เป็นฟิตเนสมาซ้อมเต้นต่างๆเนี่ยกระจกบานใหญ่มากเลยเดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องชั้นบนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นเจ็ดกันเลยดีกว่าครับชั้นบนสุดอ่ะเดี๋ยวพามาดูห้องตัวอย่างนะครับซึ่งอยู่ที่ชั้นเจ็ดเลยเขาจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคอนโดนี้จะหันหน้าทิศตะวันตกกับตะวันออกนะครับอันนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะซึ่ง ห้องจะมี สอง ไซส์นะ จะมีไซส์ one bedroom กับ two bedroom นะครับ ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็จะมีทั้ง สอง แบบเลย ทั้ง one bedroom และ two bedroom one bedroom เนี่ยเขาจะมีแบบแต่งครบเรียบร้อยแบบห้องตัวนี้ที่จะพาดู แล้วก็ห้องเปล่านะครับ แล้วสำหรับ two bedroom เนี่ยเขาขายพร้อมผู้เช่า ซึ่งเดี๋ยวจะบอกราคาอีกทีนะครับ อ่ะ one bedroom นะครับ ห้อง fully furnished เขามีอะไรบ้างนะครับเขาจะมี pantry ให้แบบนี้เลยนะครับ มีอ่างล้างจานให้นะครับ แล้วก็มีตัว hood ดูดควันนะครับ มีเตาไฟฟ้าให้แบบ induction ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยที่เนี่ยเนี่ยใช้พื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี นะครับ ซึ่งก็จะทนน้ำทนความชื้นได้เยอะกว่านะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซฟานะครับ โซฟาสองที่นั่งมีสตูให้ด้วยนะ แล้วก็มีโต๊ะทานอาหารสำหรับสองที่นั่งให้นะครับ แถมที่นี่เนี่ยมีเฟอร์ให้แล้วด้วยนะ มีวอลเปเปอร์ให้แล้วด้วยนะ วอลเปเปอร์เนี่ยก็หลายยอดนิยมเลยเนี่ย เออ คือใส่กับห้องไหนอ่ะก็เข้ากันหมดเลยนะครับ แล้วมันก็จะตัดกับสีของตัวเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ แล้วที่นี่ก็จะมีระเบียง ซึ่งระเบียงอาจจะซ่อนในนะ จากการที่เขาทำ research มานะครับ บอกว่าคอนโดส่วนใหญ่pain point เนี่ยก็คือนกพิราบนี่แหละ ที่นี่เนี่ยเขาทำเป็น pigeon proof นะครับ ก็คือนกพิราบไม่สามารถเข้ามาได้ แต่อาจจะมีนกเล็กๆเข้ามาได้ ดังนั้นเขาก็เลยจะมีตัวตะข่ายกันไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ ใครที่แบบไม่ชอบอยู่ห้องแล้วแบบหมดกังวลเรื่องขี้นกได้เนี่ยต้องคอนโดนี้เลยนะครับ ก็คุณสามารถวางเครื่องซักผ้าด้านนอกได้ด้วยนะอันนี้เป็นโซนซักล้างแล้วก็ตากผ้าได้นะ อันนี้คือห้องนอน ห้องนอนก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ใส่เตียง ห้า ฟุตได้แบบสบายๆ แล้วยังมีพื้นที่ว่างเหลือให้ติดทีวีจอใหญ่ๆได้ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็หันไปทางวิวทุ่งนานะ วิวสวยมากนะครับ ใครที่ชอบไม่ชอบวิวเมืองนะครับ แต่อยู่ใจกลางเมืองวิวทุ่งนาเนี่ยเป็น private condo ดีๆได้เลยนะครับ วิวนี้สวยมาก ตู้เสื้อผ้า built-in ใหญ่แบบชนฝ้าเลยคือใหญ่มากนะครับ ใครของเยอะน่าจะพอนะ แล้วฟังก์ชันที่อีกอย่างหนึ่งสำหรับคอนโดนี้สามารถเข้าได้เข้าห้องน้ำได้สองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งด้านนี้ก็ได้นะ ในห้องน้ำเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ ที่นี่เนี่ยออกแบบมาเผื่อปล่อยเช่าต่างชาติด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนี่เขาจะมีอ่างอาบน้ำให้นะครับ พวกต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเกาหลีฝรั่งเนี่ยเวลาเขาจะเช่าคอนโดก็ถามว่ามีอ่างน้ำเปล่า มี rain shower ไหมนะครับ แต่งตัวแต่งแล้วสวยหรือเปล่าเนี่ยที่เนี่ยถูกใจต่างชาติแน่นอนเหมาะสำหรับเอาไว้ลงทุนมากเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่ชอบสไตล์ตกแต่งสไตล์แบบนี้มีสไตล์ของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้อง one bedroom เหมือนกันแต่เป็นห้องเปล่านะครับอ่ะไปดูกันครับมามาดูอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องเปล่านะครับ สิ่งที่เขาให้ในห้องนี้คืออย่างเดียวนะครับ ก็คือชั้นวางทีวีตัวเดียวนะครับ wall ไม่ได้ติดให้นะครับ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีแอร์แต่ถูกไปหลายแสนเลยนะแต่ยังมีพื้นให้อยู่นะทำเลวิวห้องนี้เนี่ยจะหันไปทางด้านหน้าของโครงการนะครับ ซึ่งเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ทางทิศตะวันตกเหมาะกับใครเหมาะกับนักธุรกิจนะครับที่ เขาเรียกว่าละลายทองเข้ากระเป๋านะครับอ่ะอันนี้คือห้อง นอนนะครับซึ่งใครอาจจะมีไอเดียมีเฟอร์ built-in อะไรต่างๆแบบไม่ชอบเฟอร์ built-in จากโครงการน่ะห้องนี้ผมว่าก็ก็เหมาะดีนะครับขนาดแบบไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะต้องสามสิบสี่ตารางเมตรเลยนะส่วนห้องน้ำเนี่ยก็แต่งให้เหมือนกันนะครับมี rain shower มีอ่างอาบน้ำให้เหมือนกันด้วยนะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยก็อย่างที่บอกไปมีทั้ง ห้อง one bedroom และ two bedroom นะครับแต่ two bedroom ไม่สามารถพาไปดูได้นะเพราะว่าติดพร้อมผู้เช่าขายพร้อมผู้เช่าด้วยนะใครแบบอยากได้คอนโดแล้วพร้อม return เลยห้องนี้ก็เหมาะนะครับหรือว่าใครที่อยากแต่งเองเพื่อจะไปหาผู้เช่าเองในแถวนี้หาผู้เช่าง่ายนะเออมีคนมาถามตลอดแต่ว่าเจ้าของอยากขายก่อนอยากจะขายแล้วก็คนซื้อไปก็หาผู้เช่าได้ต่อนะครับเอ่อเดี๋ยวจะบอกราคาไว้แล้วกันนะครับว่าแต่ละห้องมีแบบไหนบ้าง ห้องนอนเดี่ยวนะครับแต่ละชั้นก็ราคาไม่เท่ากันมีชั้นสองชั้นห้าชั้นเจ็ดนะครับชั้นชั้นเจ็ดเนี่ยก็จะมีทั้งห้องที่ ไม่มีเฟอร์กับห้องมีเฟอร์ที่ไซส์เท่ากันสามสิบสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ใครที่สนใจคอนโดนี้นะครับชื่อว่า Rise Condo มิตรภาพซอยสี่นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคอนโดใหม่นะครับสร้างมาได้ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับอยู่มิตรภาพซอยสี่ห่างจากตัวถนนมิตรภาพอะประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับก็จะมีใกล้กับเดอะมอลล์ด้วยใกล้กับโลตัสด้วยนะครับไปใกล้ๆเลยคือคุณเดินไปก็ได้นะครับแถมส่วนกลางก็ดีที่จอดรถประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วส่วนกลางมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสให้ด้วยนะครับแล้วก็ห้องล็อบบี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะที่นี่เนี่ยเจ้าของอ่ะ มีหลายห้องนะครับอยากจะขายมีทั้งหลายแบบเลยนะมีทั้งห้อง one bedroom แบบแต่งแล้วแล้วก็ยังไม่แต่งแล้วก็แบบ two bedroom ที่ขายพร้อมผู้เช่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาให้ละกันห้อง one bedroom ที่ยังไม่ได้แต่งนะครับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นนะครับ ไม่แต่งไม่มีเฟอร์นะครับ ส่วนห้องที่ one bedroom สามสิบสี่ ตารางเมตร มีเฟอร์ครบหมดแล้ว แต่งครบหมดแล้วเนี่ย จะเริ่มต้นที่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ แล้วมีโปรด้วย มีส่วนลดให้อีก สองหมื่น นะครับ ถ้าเกิดไม่ต่อเลยนะเขาก็จะแถมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นต่างๆ ให้ด้วยนะครับ แล้วอีกอันหนึงก็คือห้องแบบ two bedroom นะครับ ห้องแบบ สอง ห้องนอน ห้องขนาดใหญ่ขายพร้อมผู้เช่า เครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมเฟอร์นิเจอร์ พร้อมนะครับ ราคาอยู่ที่ สองเจ็ดเก้า นะครับ มี สอง ห้องนะครับ สอง ราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นนะครับ ใครสนใจซื้อคอนโดเพื่อเอาไว้ลงทุนนะครับ ทำเลนี้คอนโดเยอะมากนะครับ แล้วก็อันนี้คอนโดใหม่ที่สุดเลย แล้วก็คนมาถามหาเช่าเยอะมาก ใครสนใจซื้อคอนโดสำหรับลงทุนเนี่ย ก็โทรที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ที่ Rise Condo ครับ